สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ ทำดีเราชม ทำชั่วขอด่าตรงไปตรงมา ไม่ไว้หน้าใครนะครับ วันนี้วันอังคารที่ เจ็ด ตุลาคมนะครับ อีก สาม วันจะเป็นวันดีเดย์นะครับ ขับไล่ชาวกัมพูชาที่ยึดบ้านหนองจานออกจากดินแดนประเทศไทย อาจจะเป็นวันที่ สิบ อาจจะเป็นวันนับถอยหลังรัฐบาลอนุทินกับแม่ทัพภาคหนึ่ง ผู้ว่าจังหวัดสระแก้วก็ได้ ถ้าหากวันที่ สิบ ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ วันนี้จะคุยกับเอ่อนักวิเคราะห์การเมืองชื่อดังนะครับ คุณไทกร พูลสุวรรณ สวัสดีครับพี่ไทกรครับ
สวัสดีครับท่านพิธีกรครับ
ครับ พี่ไทกรคิดว่าวันที่ สิบ ตุลาคมเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นฮะ แม่ทัพภาคหนึ่งกับผู้ว่าจังหวัดสระแก้วจะออก action อะไรหรือไม่ หรือว่าจะเงียบๆ
ตามข้อมูลที่ผมได้รับทราบมานะครับ ในพื้นที่ใดก็ตามที่เป็นพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จะให้เจ้าหน้าที่อุทยานเข้าดำเนินการจับกุม ผู้ที่ บุกรุกเข้ามาบนแผ่นดินไทย
ครับ
ส่วนพื้นที่ไหนอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของฝ่ายปกครอง ทางผู้ว่า จังหวัดสระแก้วก็จะไปดำเนินการ ส่งอสหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปจับกุม ชาวกัมพูชาที่อยู่ในพื้นที่ ซึ่งขณะนี้เขาก็ไม่ได้หนีไปไหน ชาวบ้านก็อาจจะหลบไปหลังทหารของกัมพูชา ซึ่งถ้าหากว่า เจ้าหน้าที่กรมอุทยานอสฝ่ายปกครอง และตำรวจทำไม่ได้ นี่แหละครับจุดที่จะทำให้รัฐบาลนายกอนุทินนี่ จะถูก ประชาชนคนไทยมองว่าอ่อนแอ และหากว่าเจ้าหน้าที่อุทยาน ฝ่ายปกครองและตำรวจทำไม่ได้ กองทัพภาคที่หนึ่ง ยังคงโอเอวิหารรายอยู่ บอกว่าจะดำเนินการตามกฎหมาย มันก็จะเสียไปถึงแม่ทัพภาคที่หนึ่ง เสียไปถึงนายกรัฐมนตรี ความ เชื่อถือศรัทธามันก็จะหมดลงและทีนี้ประชาชนก็จะรุม ประนามไม่ได้ประนามเขมรนะครับ ประนาม แม่ทัพภาคหนึ่ง ประนามนายกรัฐมนตรี ว่ามีความอ่อนแอ ไม่เอาแผ่นดินไทยกลับคืนมาเป็นของคนไทย แล้วเขาก็จะเยาะเย้ยถากถางต่ออีกไปว่า ไหนบอกว่าจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียว แต่ก่อนเราเคยพูดว่าไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียว นี้นายกท่านมาย้ำเล็กไปอีกแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวนี่มันไม่รู้ต่อกี่ตารางกิโลเมตรที่เขายึดอยู่เนี่ย
ใช่
แล้วเอาคืนมาไม่ได้ ตรงนี้ถ้าอธิบายไม่ดี หรือไม่มีความพยายามอย่างจริงจังในการจัดการเรื่องนี้ ผู้ที่เสียหายก็คือกองทัพและนายกรัฐมนตรีครับ
ครับ ก่อนหน้านี้ท่านนายกบอกว่าจะเริ่มจากเบาไปหาหนัก แล้วก็ให้คำนึง เอ่อ มนุษยธรรม คำว่ามนุษยธรรมของท่านนายกเนี่ย ฟังดูก็ดูสวยงามนะครับ แต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าฟังแล้วมันเจ็บ มันแทงเข้าไปในใจเหมือนคนเยี่ยวรดหัวใจอะฮะ พี่ไทกรมองยังไงครับ
คือความคิดของพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่พื้นที่เนี่ยเขาก็อยากให้มีการจัดการอะไรให้มันเด็ดขาดไป เนื่องจากว่าถ้าปล่อยคาราคาซังอย่างนี้มันอยู่ในสภาพที่เครียด ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น การดำเนินชีวิตก็เต็มไปด้วยความหวาดระแวง ก็เหมือนกับที่ชาวบ้านหรือแม้กระทั่งอินฟลูเอนเซอร์ชาวบ้านทั้งหลายที่อยู่ที่นั่นเขาก็บอกว่ารัฐบาลพูดเอาเท่รัฐบาลพูดอยู่ในห้องแอร์
อือฮึ
แต่คนที่อยู่แนวชายแดนเนี่ยอยู่ในพื้นที่ปัญหาเนี่ยเขาต้องการความเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจะทำอย่างไรก็ทำเขาต้องการเห็นเหมือนที่ต่างประเทศทำเนี่ยใช้รถแทรกเตอร์ในการไถกวาดออกไป แล้วถ้าหากมาทหารกัมพูชาไม่ยอมก็ใช้กำลังทหารของกองกำลังบูรพาจัดการบีบบังคับให้ทหารกัมพูชาออกไปจากแผ่นดินไทยเขาต้องการเห็นภาพนั้น และถ้าหากมันเกิดขึ้นแล้วจะขยายตัวเป็นสงครามครั้งใหม่ระหว่างไทยกับเขมร ประชาชนคนไทยเขาก็เต็มที่เต็มใจ พร้อมที่จะเข้าร่วมสงครามกับกองทัพและรัฐบาล เพราะเขาต้องการให้มันจบ เขาไม่ต้องการแก้ปัญหาแบบคาราคาซังอย่างนี้
คนไทยจะได้เห็นไหมครับ รถแทรกเตอร์ที่จะกวาดทั้งหมดอะครับ บ้านเรือนของกัมพูชาที่มันรุกล้ำอะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ทำสักทีเนี่ย คุณวีระสมความคิดบอกว่า เขาจะไปจัดการเอง ถ้าให้ประชาชนมาจัดการเองเนี่ย มันจะยิ่งบานปลายไปไหมครับ
ก็ถือว่าถ้าประชาชนไปจัดการเองก็ถือว่ากองทัพที่ดูแลบริเวณนั้นก็คือกองกำลังบูรพาล้มเหลว และพิสูจน์ให้เห็นว่ากรมอุทยานแห่งชาติก็ล้มเหลว พิสูจน์ให้เห็นว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ล้มเหลว พิสูจน์ให้เห็นว่ากระทรวงมหาดไทยก็ล้มเหลว เมื่อมันเป็นอย่างนี้มันก็หนีไม่พ้นความรับผิดชอบจะต้องไปอยู่ในมือของนายกรัฐมนตรี เรื่องนี้ต้องอาศัยความเด็ดขาดนะครับจะอาศัยแบบหล่อแบบสุภาพบุรุษไม่ได้ เหมือนกรณีที่ผมยกตัวอย่างให้เห็นนะ จากคำสัมภาษณ์ของชาวสเปนที่ล่องเรือ ไปเพื่อจะเอา อาหารยาแล้วก็เครื่องใช้เนี่ย ไปให้พี่น้องชาวปาเลสไตน์ที่ฉนวนกาซา แล้วทหารอิสราเอลขึ้นไปจับ ไม่ยอมให้คนเหล่านี้เนี่ย เข้าไปในพื้นที่ฉนวนกาซาและเอามาขังไว้อันนั้นก็ทำไม่ถูกหรอก แต่มันมีประโยคหนึ่ง ที่ ชาวสเปนกลุ่มที่ถูกจับ ที่ไปกับผู้หญิงชื่อกุนท่านั่นนะกุนท่านี่อยู่สวีเดน เขาบอกว่าก่อนวันจะปล่อย เขาไปเบิกตัว ชาวสเปนทั้งหลายนี่ให้ไปนั่ง แล้วก็ฉายภาพ เหตุการณ์วันที่เจ็ดตุลาคมเมื่อสองปีก่อน ที่กองกำลังฮามาส บุกเข้ามาในประเทศอิสราเอล และก็ลงมือฆ่า เยาวชนคนหนุ่มสาวสตรีเด็กผู้บริสุทธิ์ตายกันเป็นพันนะครับ ในวันนั้นเนี่ย ตายกันเป็นพันคนเขาฉายให้เห็นว่า คุณลืมแล้วเหรอ ไอ้ที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับพวกเราในวันที่เจ็ดตุลาคมเมื่อสองปีก่อนเราอยู่ดีๆเราจัดงานเทศกาลดนตรีอยู่ บุกเข้ามาฆ่า ลูกเด็กเล็กแดงชาวยิวทั้งหลายเนี่ยตายเป็นเบื่อตายเป็นพันคนเนี่ยเขาฉายให้ดู ตรงนี้สะท้อนให้เห็นว่า ความจริงเนี่ยมันต้องเริ่มต้น ว่าจุดเริ่มต้นมันมีจุดเริ่มต้นมาอย่างไงเรานี่ก็ต้องทำอย่างนั้นเหมือนกัน นั่นต้องบอกท่านนายกอนุทินว่าอย่าไปตื่นเต้นในเรื่องนี้ถ้าจะใช้กำลังก็ใช้ไป เพราะจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มันมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่ชาวกัมพูชาในชาวเขมรหนีมา เกิดสงครามกลางเมืองเขมรเฮงสำรินภายใต้การสนับสนุนของเวียดนามยึดกรุงพนมเปญก็เกิดสงครามกลางเมืองระหว่างเขมรแดงกับเขมรเฮงสำรินซึ่งมีเวียดนามหนุนหลังก็ฆ่ากันกลุ่มนี้ก็อพยพมาตลอด จากพนมเปญผ่านเสียมราชเข้ามาจนถึง บ้านโนนหมากมุ่นเนี่ยคนเป็นแสนๆเราให้อยู่เราเลี้ยงเราดูแล นี่คือจุดเริ่มต้น เพราะฉะนั้นถ้าเรากำหนดว่าจุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงนี้คือคุณบุก
ครับ
มายึดเราตรงนี้นี่เราให้คุณอยู่ด้วยหลักสิทธิมนุษยธรรมเอ่อหลักสิทธิมนุษยธรรมถึงเวลาคุณก็ต้องกลับไป นี่คือสิ่งที่เราจะต้องบอกกับชาวโลกให้ทราบเพราะฉะนั้นผมจึงบอกนายกว่าอย่าไปตื่นเต้นเรื่องนี้ถ้าจะใช้กำลังก็ใช้
ให้พี่ไทกรฟันธงเลยนะครับว่าวันที่สิบนายกจะ ใช้กำลังไหมฮะ อย่างที่พี่บอกฮะ ให้ทางมหาดไทย ให้ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยลงไปจัดการ
ผมไม่ต้องฟันธงหรอกครับนายกเขาตอบแล้ววันนี้ เขาบอกว่าคนเป็นนายกรัฐมนตรีนี่จะพูดเรื่องนี้บ่อยไม่ได้ เพราะได้มอบอำนาจ ให้กับกองทัพไป หมดแล้ว และในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ก็อยู่ในอำนาจของกฎอัยการศึก ซึ่งมีอำนาจที่ใหญ่เหนือกว่าอำนาจฝ่ายบริหารของนายกรัฐมนตรีนะครับ อำนาจของผู้บังคับการกองกำลัง บูรพา ยศพลตรีเนี่ยมีอำนาจมากกว่านายกรัฐมนตรีอนุทินในสถานการณ์นี้นะ เพราะมันเป็นพื้นที่กฎอัยการศึกนะครับจังหวัดตราด จังหวัดจันทบุรี จังหวัดสระแก้วบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ แล้วก็อุบลราชธานีเขาประกาศกฎอัยการศึกในพื้นที่บางอำเภออำนาจเบ็ดเสร็จอยู่ที่ผู้บัญชาการกองกำลัง แม่ทัพสองมอบให้ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี แม่ทัพภาคหนึ่งมอบอำนาจให้ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพา ผู้บัญชาการกองทัพเรือมอบอำนาจให้ผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันจันทบุรีตราดของนาวิกโยธินคนเหล่านี้เนี่ยสามคนนี้เนี่ย อ่า ผบ.กองกำลังสุรนารีผบ.กองกำลังบูรพาผบ.กองกำลังป้องกันจันทบุรีตราดนี่มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ทำอย่างไรก็ได้ ให้สำฤทธิ์ผลตามที่ พี่น้องประชาชน และที่ทหารประกาศไว้ก็คือไม่ยอมเสียแผ่นดินแม้แต่ตารางนิ้วเดียวเนี่ย อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอยู่ที่ท่านแล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็สรุปได้ว่า วันที่สิบถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นอย่าโทษนายกต้องไปโทษที่ทหาร แม่ทัพภาคหนึ่ง
มันจะเป็นอย่างนี้ครับนายกก็จะบอกอย่างนี้นายกบอกว่าเป็นอำนาจที่มอบให้ไปแล้วนายกพูดวันนี้ในตอนที่หลังการประชุมครม.ว่าได้มอบอำนาจให้กับฝ่ายทหารไปหมดแล้วแต่มาตรการที่จะต้องทำจะต้องทำจากเบาไปหาหนักนั่นหมายความว่า กรมอุทยานแห่งชาติฝ่ายปกครองตำรวจจะต้องดำเนินการก่อน แต่ถ้าดำเนินการไม่สำเร็จดำเนินการไม่ได้มันก็ต้องใช้กำลังของทหารเข้าจัดการนะครับ ขั้นตอนก็มีอย่างนี้ล่ะอาจจะไม่ได้วันที่สิบทหารลงมือแต่ถ้า จับคุมตัวตามกฎหมายไทยไม่ได้บุกรุกยึดแผ่นดินไทยเหมือนคนหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายยังจับไม่ได้ทำไม่ได้ผลักดันออกไม่ได้สุดท้ายเราก็ต้องใช้กำลังในการผลักดันคนเหล่านี้ออกไป
ฟังจากพี่ไทกรก็สรุปได้ว่าวันที่สิบจะมี action กันเกิดขึ้นนะครับจะมีการขยับกันเริ่มต้นจากเบาไปหาหนักในการที่จัดการกับชาวกัมพูชานะครับที่บุกรุกเข้ามา
สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือ ไลน์ แอท ทีวี เก้าเก้าเก้า